นี่ ของเล่นใหม่
อืม ใช่ไหมต้องถอดหมดใช่ไหม ใส่ได้ใช่ไหม เอาออกแล้วค่ะ เอาออกแล้ว
ดูรอย โหดูดิมันกินไอ้นี่สีตั้งแต่ล้มมา แรงไม่แรงไงนี่แตกอ่ะ
นี่คือความทรงจำ
เห็นปะ
อืม
สำหรับอันนี้ก็เป็น แหลกตรงรุ่นร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ไอ แหละแต่ไม่รู้ไอตัวของผมมัน แอล อี ดี อ่ะ
ตัวยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองใช่ไหมที่เขาเวลาไปสั่งมันต้องเรียกว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะเนาะ เพราะว่าถ้าปียี่สิบมันใส่ไม่ได้
ทำเป็นห้าวตรงรุ่นใส่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs>
มันต้องฝืนๆหน่อย
ของมันก็ต้องแข็งแรงก็ต้องอย่างนี้แหละ
สำหรับ อันนี้ มันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะ สั่งมาจาก Lazada
Shopee
ด้วยราคา
สี่ร้อยกว่าบาท
อืม นั้นผมไปถามที่ร้านนะผมอยู่ย่านพุทธมณฑล
สายสี่ <laughs>
ผมไปถามที่ร้านเกือบพันนะทุกคน ก็ ค่าส่งก็ประมาณห้าสิบบาทแล้วก็สี่ร้อยกว่าบาทก็รวมแล้วก็เกือบเกือบห้าร้อย
อืม
ก็ถือว่าคุ้มแข็ง มาตรฐานน่าจะใกล้เคียงกัน นะผมว่านะ ดี
ใช้ได้อ่ะ
อืมใส่ไว้เตรียมพร้อมสำหรับทริป ลำบากตูดของเรา
นึกว่าจะใส่ไว้ไอ้นี่ส่งแก๊สทำอะไรทำแค่นี้เหรอทำอะไรอีกไหม
ทำ ทำแล้วเป็นสเตอร์อีก
โอ้นี่จะเป็นช่างยนต์ช่างจักรยานยนต์นี่นี่
ไม่ได้ไปซื้อน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนมันเครื่องอีก
อืมจะเป็นน้ำมันเครื่อง
เดี๋ยวเย็นๆเข้าไปซื้อน้ำมันเครื่อง
ไม่ใช่ช่างนะ เดี๋ยวมีช่างมาคอมเมนต์ทำอะไรผิดหรือเปล่า
เออบอกไว้ก่อนเนาะไม่ใช่ช่าง
<laughs> ไม่ใช่ช่าง ไม่รู้ถูกผิดแต่ว่ามันไปได้อะ เคยทำ เคย <laughs> ทำอยู่
ก็แค่เคยเป็นเด็กแว้นนะครับ
อุ้ย
อืมต้องตบนะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
อันนี้ สำหรับสเตอร์อันนี้ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสเตอร์ เบอร์สามสิบสี่
มันทำไมอ่ะสามสิบสี่แล้วมันทำไม
มันอาจจะหนืดเกินไปเราอาจจะขึ้นเขาไม่ไหว เราต้อง
มันหนักอ่ะ
ใช่เราต้องกลับมาใส่สเตอร์เดิม
สเตอร์เดิมคือ
เบอร์สามสิบหก
มันมากับรถเหรอ
ใช่
มันใหญ่ขึ้นเหรอ
ใหญ่ขึ้น ใส่เข้าไป
เดี๋ยวใส่อันไหนลดแรงอ่ะ อันนู้นหรืออันนี้
ใส่อันนู้น ถ้าคนเดียวนะใส่อันนู้น
อัน อ๋อ <laughs> หลักการก็คือถอดมาจากตรงไหนก็ใส่กลับไปตรงนั้น
อื
นี่
ม
เดี๋ยว ทำเป็นนี่ เสร็จแล้ว หนังแครกแครกแครก ไงช่าง
ล้างรถเสร็จ
เอาล้างแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่เลอะเหรอ ไม่เปลี่ยนก่อนเนาะ
ได้แล้ว
นี่ท่านประธาน โอ้โห หันมาทำไมอ่ะ ยกกล่อง
เวลาเวลาเลย